รักคนไหน กาเบอร์นั้น ชอบพรรคไหน กาพรรคนั้น ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อเปลี่ยนประเทศได้ด้วยตัวของคุณเอง แต่ก่อนจะเข้าคูหามาเช็คความพร้อมกันก่อน ดูเซลเฮีย เดียสรุปให้ ก่อนอื่นต้องตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งของตัวเอง โดยเข้าไปที่เว็บไซต์กรมการปกครอง และกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ระบบก็จะขึ้นข้อมูลของเราทันที หรือดูผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ที่สามารถตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้ง และสามารถดูข้อมูลของผู้สมัครรับเลือกตั้ง และพรรคการเมืองได้เลย หรือดูข้อมูลได้จากเอกสารการแนะนำตัวผู้สมัครที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดทำขึ้น โดยจะมีรายชื่อ รูป หมายเลขของผู้สมัคร และเขตการเลือกตั้ง ระบุไว้ชัดเจน เมื่อไปถึงหน้าคูหา ต้องเตรียมอะไรบ้าง บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรที่หน่วยงานรัฐออกให้ เพื่อแสดงต่อคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง จากนั้นรับบัตรเลือกตั้งมาได้เลย และเพื่อป้องกันการสับสน เดียขออธิบายว่า บัตรเลือกตั้งมีทั้งหมด 2 ใบ คือบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง เป็นบัตรสีม่วง จะมีหมายเลขผู้สมัคร และช่องสำหรับกากบาท โดยจะไม่มีรายชื่อผู้สมัคร และโลโก้พรรคต้องจำหมายเลขผู้สมัครไว้ให้ดี รักคนไหน กาหมายเลขของคนนั้น ส่วนใบที่ 2 เป็นบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ เป็นบัตรสีเขียว จะมีสัญลักษณ์พรรคการเมือง และช่องสำหรับกากบาทชอบพรรคไหน กาพรรคนั้นได้เลย เมื่อลงคะแนนเสียงเสร็จ ให้พับบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบ แล้วนำไปหย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง ดูเซลเฮีย เดียสรุปให้แล้ว 14 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกา เข้าคูหา เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆ นะคะ